สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับ กระแสไม้ด่างนะครับ เป็นที่นิยมค่อนข้างจะมากนะครับนะครับ ซึ่งทำให้มูลค่าในตลาดเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชพืชตระกูลไม้ประดับนะครับ พืชที่ปลูกไว้สำหรับไว้กินผลนะครับ ก็เริ่มมีด่าง แล้วก็มีการสะสมกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็มีไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะมาอวดเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับนะครับ อันนี้ก็คือพริกด่างนะครับ เป็นพริกด่างผสมเขียวกับเหลืองนะครับ สังเกตว่าลักษณะใบจะมีรอยด่างนะครับ เกือบทุกใบเลยนะครับ สีสันสวยสดใสเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพริกด่างนะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้มูลค่าสักเท่าไหร่นะครับ คนอื่นก็มีไม้ด่างมูลค่าหลักพันหลักแสนกันนะครับ ผมอาจจะมีไม้ด่างมูลค่าแค่ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทหรือเปล่านะครับ นะครับ แต่ว่าก็เป็นพริกด่างที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ นะครับ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำมาโชว์เพื่อนๆเพียงแค่เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Trying to protect your soul.